สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ หน้า สิบสอง นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบสอง นะคะ หน้า สิบสอง นี้นะคะจะเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ แสดงวิธีทำยังไงเอ่ย แสดงวิธีทำของผลรวมนะคะ ที่มีจำนวนเต็มสิบนะคะ เด็กๆเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ คุณครูเดียเคยอธิบายแล้ว ผลรวมที่มีจำนวนเต็มสิบนะคะ ก็คือรูปภาพวงกลมนี้นะคะ อ่า ทำไมถึงบอกว่าเต็มสิบเอ่ย เรามาลองนับจำนวนดูสิคะว่ามีเท่าไหร่ อ่านเด็กๆนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เด็กๆจะเห็นว่าในรูปนะคะ หนึ่งรูปจะมีจำนวนเท่ากับสิบใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้นะคะ ข้างบนนะคะ เราจะเป็นตัวตั้ง ข้างล่าง รูปข้างล่างจะเป็นตัวบวกนะคะ ไหนเรามาดูกันซิตัวอย่างนะคะ ผลรวมมีเท่าไหร่คะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่รูปใช่ไหมคะ รูปละ เท่าไหร่คะ รูปละสิบหน่วยก็เท่ากับสี่สิบนั่นเองนะคะ ก็เอาเรานับข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็เขียนเลขสี่สิบอยู่ด้านบนนะคะ เอาด้านล่างได้เท่าไหร่คะลูก อ่า สิบ สิบ บวกกันกับอีกสิบก็คือ ยี่สิบ นั่นเองใช่ไหมคะ ก็เอายี่สิบมาเป็นตัวบวกนะคะ ทีนี้เรามาบวกบวกยังไงเอ่ย เราจะต้องบวกนะคะ หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยก็คือด้านขวามือของเด็กๆนั่นเองนะคะ หลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก ได้เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาบวกกันนะคะ บวกหลักสิบกันนะคะ หลักสิบก็คือเลขสี่กับเลขสองนะคะ สี่บวกสองเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ สี่บวกสองเป็นหกใช่ไหมคะ อ่า สี่สิบ บวกยี่สิบได้เท่ากับ หกสิบนั่นเองนะคะ และทีนี้เด็กๆก็ทำข้อต่อไปนะคะ เหมือนกับที่ครูเดียพาทำนะคะ อย่าลืมระบายสีนะคะ อย่าลืมระบายสีผลจำนวนนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูเดียรอตรวจอยู่นะคะเด็กๆ